เกมยกที่หนึ่งครับ ธีรวุฒิกาแดงผู้ชี้ขาดครับ
ดูรายการมวยวันนี้ครับเก็บ240ดีสบายครับถือว่าพระเอก นครบาลทางด้านของมุมน้ำเงินครับรุ่งนภา พระเอกภูธรก็นี่ตัวจริงเสียงจริงแหละนะเพชรกลางนาครับศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับ จากแคนใหญ่ครับเขื่อนแก้ว เมืองบังไฟโก้แตงโมหวาน
ช่วงนี้ก็ถือว่าสดเหลือหลายครับเพชรกลางนาครับ พระเอกภูธรตัวจริงครับ
อย่างล่องเมียงเห็นอย่างก็ตีจับจับจับ เห็นอย่าง บอกล้านบอกไฟล้านบอก เขียนล้านเพชรนางเอกมีรายการวันไหนนะเพชรนางเอก ตัวว่าประเภทรูปร่างนี่ใกล้เคียงมากๆครับ ได้ดีกันคนละแบบได้ดีกันคนละอย่าง ยิ่งต่อยก็ยิ่งพองครับเวทนี้ เพชรกลางนาถือว่าไม่เป็นสองรองใครครับ คู่นี้206,000 บาท นะ แล้วก็วันที่5ที่วัดปราสาทครับตำบลปราสาท ห้วยทับทันครับเจอกับแจ็คโนนแดงยิมหลังจากนั้นก็เก็บตัวครับไปต่อย31 มีนาที่ลุมพินีครับนะ ต่อยกับต่างชาติ แม่ยิ่งชกก็ยิ่งพองครับรุ่นใหม่ครับ แต่แมวไม่ใช่ว่าแมว9ชีวิต11ชีวิตละแต่นั้นรุ่งนภาครับ แม่ ซ้ายสุรินทร์หรือว่าซ้ายเมืองบั้งไฟครับคู่นี้ นะ
ไปเลยครับแฟนพันธุ์แท้นี่ห้ามพลาดเลยครับ
แต่ยกที่2ต่อครับ200,000นะ200,000 กับ 6,000 บาทครับ จะอยู่ที่ ยโสธรหรือว่าสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ซ้ายเจอซ้ายครับ ดูว่าความสดความห้าวครับเพชรกลางนาครับโอ้ มีหมัดขวาครับมาเสริมมาเจิมแล้วรุ่งนภาครับ มารุ่นพี่แล้วรุ่นน้า รุ่นราคาในกันนี่เลิกไปหมดแล้ว นี่ถือว่าประเภทเสือสิงห์กระทิงแรดนี่โชคโชนครับ วันนี้วัดที่สภาพร่างกายครับเก๋าเอาอยู่ไหม แต่ยิ่งต่อยก็ยิ่งพองครับทางด้านของเพชรกลางนา ดูว่า ท้ายๆนี่จะเป็นของใครก็ต้องดูล่ะมาแล้วจับเริ่มคล้องโอ้ย
โอ้แม่ศอกนี้ครับนิดเดียวครับ
กับแพทย์สิงห์นะเตรียมแล้วอย่างนี้
โอ้แบบนี้เขาบอกว่าส่งสัญญาณแล้วพี่แดง
สายใครจะหนักสายใครจะเนียนรุ่งภูธร
โอ้ตอนนี้ไลฟ์สดนี่70 กว่าท่านแล้วพี่แดงตอนนี้
อ๋อเอาแล้วมาแล้วคุณ รุ่งภูธรครับ นี่บอกว่า อย่ากระพริบตาครับ เดิมพันนี่200,000 กับ 6,000 บาท นี่ซ้ายเจอซ้ายเนี่ยซ้ายต่อยซ้ายครับทางด้านของเพชรกลางนา13 ไฟ สะดุดแค่ไฟเดียวครับแต่ด้านของเพชรกลางนา ดูว่าคู่นี้รุ่นน้ารุ่นพี่ก็รุ่งนภาปิ่นสินชัยครับของผู้การเสวก จากศึกอัศวินดำ
โอ้ ราคาตลาดหลักทรัพย์นี่ยังยันกันอยู่พี่แดง ต้องบอกว่ามวยถูกคู่ครับ
นี่น้อยนาโพก็ชูไปนะชูนะน้อยนาโพนะ
<laughs>
แล้วก็ตีอุทุมพร ตียึกยักก็อย่างนั้นอ่ะปั๊บ ต้องดูว่าท้ายๆครับคู่นี้ ยังเหลือคนอยู่หน้าประตูอยู่ป่ะ หน้าประตูครับ100 บาทตัวช่างนุ่นครับเข้ามาเลย
ข่าวดีแล้วข่าวดีแล้ว
100 บาทไม่150แล้ว เหลืออีก5 คู่ใหญ่ๆครับ5-6 คู่5-6 คู่เลยจักรเพชรแป๊บเช็ดยอดสิงห์ดำโอ้ย100 บาท
นน ครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็14ก็ฝั่งกันทะลักนะครับ
โอ้มา
เสียเก่งเมืองกันก็ฝากเอามาเช่นกันครับ ช่วงสงกรานต์นี่ต้องบอกว่าบ้านใครบ้านมันละ
ดูใครดูมันแหละอ่ะบ้านไหนที่ไม่มีพระป่าก็ทำใจ ครับอ่ะยกที่3ต่อครับยกที่3ต่อ นายกสั่งไปไหน บวกก็ยัง บวกได้ก็พอนะ เกียรตินะนายกบุญมีว่ายังไง ยังน้อยยังว่าไปนายกบุญมีครับ นายกองค์การมหาส่วนตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองครับแต่คนมวยตัวจริงครับ ยกที่3ครับ 200,000กับทางด้าน 6,000 บาทเอาซ้าย ดูว่าใครหลุดใครหลวมครับ เล่นแล้วก็ทวนกันย่ำกันนะพี่น้อง โอ้ยดูว่าจับในแล้วนี่เน็บด้วยซ้ายครับอ้าวเข้ามาแล้วเข้าอาชีพไหมนี่คล้องแล้วรุ่งนภาครับจับในโอ้
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ตลาดหลักทรัพย์นี่เปิดไปอีกแล้ว
หมุนไปหมุนมา
เสียบุญเพชรเชียงแสนเอาดีๆเสียบุญ
โอ้ โปรโมเตอร์วันที่4นี่โนนสาดสังเม็ด โอ้ เอาละ โอ้ในกองเชียร์นี่ยังไม่ขยับไปไหนครับอ่ะ เล่นแล้วก็ทวนกันไปน้องยับโอ้ต่อยซ้ายแข้งซ้ายคืนนะเพชรกลางนา โอ้ยซ้าย ตัวนี้เข้าขวาก็เอาซ้ายขึ้นมาครับเพชรกลางนา รุ่นน้อง ทีบด้วยขวา นี่โจ้โจ้ห้วยทับทัน ยะปาสมมาจากไง อ่ะ โอ้ยซ้ายแข้งซ้ายมาเพชรกลางนา เอาละอย่างนี้ครับนั่งไม่ติดโก้ต่อยซ้ายแข้งซ้ายหลุดไป ทีมงานจากสุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง มุมน้ำเงินแดงนี่จากเมืองมั่งไฟโก้แตงโมหวาน ซ้ายติดตัง โอ้ย แม่ดูและเนียนตาครับคนนี้ ซ้าย แข้งซ้ายมาเพชรกลางนา แต่ต่อยต่อยซ้าย รุ่งนภา เอาแล้วเปลี่ยนทิศแล้วแข้งขวาไป
โอ้ส่งสัญญาณเลยครับแม่ดูว่าจบแบบไหนครับเกมสั้นหรือเกมยาวครับแบบนี้พี่แดง
โอ้ต้องดูว่าใครจะพลาดเอาซ้ายซ้ายเจอซ้ายรุ่งภูธร โอ้ยถ้าเป็นนี่แถวชานเมืองนี่เก็บ500 พันสบายสบาย นี่พระเอกภูธรตัวจริงครับแข้งซ้ายรุ่งนภา
แดงนี่ก็ สดเหลือหลายครับชั่วโมงนี้ครับเพชรกลางนาเอามันมาครับรุ่งนภา
พยัคฆ์เอลุนสั่งลุย
รุ่นพี่บ
วันที่10ก็ไปต่อของตีน้องว่าตีน้องว่านี่น้องว่าพายุเอายกที่4ครับ มาดูว่า สดบทเก๋าหรือว่าเก๋าเอาอยู่ครับเอาซ้ายซ้ายเอาซ้ายแทงไป ดูว่าคู่นี้ครับยกที่4แล้วมีซ้ายดันดันดันยังเจอเข้าขวาไปเพชรกลางนาซ้ายขวามาขวาคืนเมื่อสะขวารับไปโอ้ยซ้าย
โอ้
เย้ แม่ได้เหลี่ยมได้ทรงครับเอาว่าไปครับอย่าหลุดอย่าหลวมกันเอาซ้าย เจียวซ้ายรุ่งนภาซ้ายเพชรกลางนา พอ โอ้ย พอซ้ายไป แข้งซ้ายแข้งซ้ายติดบัง โอ้ชี้กันไปแล้วก็ชี้กันมาครับคู่นี้แข้งซ้ายเข้าซ้ายสอกซ้ายตีนขวาเอาซ้ายไป เต้นเข้าซ้ายไหลแขน โอ้ย โอ้ แฟนๆเอ้ยเข้าซ้ายคืน เด้งซ้ายลำตัว
เอาแล้วเอาแล้ว
บักมา เอาซ้ายไปครับเป็นกลางนา โอ้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกครับอย่างนี้ โอ้ย ต่อยซ้ายเข้าไป แม่ซ้ายขึ้น โอ้โหยับแข้งซ้ายขึ้นโอ้ยเดินเข้าขวาโอ้
โอ้ชุดนี้ครับ
ย โอ้ย สุดยอดสุดยอด โอ้ย แม่นี่คือความยิ่งใหญ่อลังการครับ บุญกุ้มขอใหญ่วัดนานนท์ แข้งซ้ายเจอด้วยเข่าซ้ายเป็นกลางนา ซ้ายขึ้น ดันหัก ดัน โอ้ ขวา โอ้ย ใครจะหมูใครจะจ่าอะไรอย่างนี้ แข้งซ้ายดันแข้งซ้ายซ้ายหลุดไป โอ้ย มา แม่ดูว่าขยับไปแข้งซ้ายเข้าซ้ายคืนซ้ายมา หักยันเข้าซ้ายไป ซ้ายมา โอ้ นี่คือความยิ่งใหญ่ครับ ของบุญกุ้มขอใหญ่วัดนานนท์โดยช่างนนท์ศรีสะเกษ แข้งซ้ายเข้าศอกเข่าขวาซ้ายไปได้คืนตั้งมา ตั้งแล้วขยับเอาซ้ายไป โอ้ ดันไปครับดันเข่าขวาตั้งมา ศอกอายังดันไปโอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
ซอย
จบยกที่สี่ที่ห้าครับ เอาต้องดูว่าพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงน้ำเงินเอาพี่เลี้ยงมุมแดงครับลงด้วยพี่เลี้ยงมุมแดง ดูว่าแข้งซ้ายต่อยซ้ายคือโอ้ยซ้ายขวาครับรุ่งนภา ทุบต่อยซ้ายต่อยขวาเอาแข้งซ้ายมาซ้ายซ้ายต่อยซ้ายเพชรกลางนา โอ้ว่าได้ว่าได้ออกได้ออกเลยครับ โอ้ ว่าได้ต้องว่าออกได้ออกเลยครับ ไม่มียกหกครับมวยไทยนี่ เทขวาครับในฐานะของเพชรกลางนา นี่ก็ถือว่ายังไม่หมดยกหมดเวลาครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยไทย ยกที่5ยกสุดท้าย นี่คือสิ่งที่สวยงามครับมวยไทยครับ ครับที่จ่าสิบเอกอุทัยสมศรี แล้วก็ ไปที่